วันนี้บอลกระฉอกขอเสนอ มอยเซส ไคเซโด้ กลางรับฟอร์มเด่น ตัดเกมโคตรโหด จนสองทีมใหญ่แห่งพรีเมียร์ลีกอังกฤษประมูลแข่งกัน คาดว่าราคาอาจจะเป็นค่าตัวที่สูงเป็นสถิติของพรีเมียร์ลีกก็เป็นได้ครับ แต่อนาคตของเจ้าตัวนั้นจะไปจบตรงที่ไหน อีกไม่กี่วันเราก็จะได้รู้กันแล้วครับ ก่อนเกมลิเวอร์พูลดวลกับเชลซี วันอาทิตย์นี้ได้เกิดสถานการณ์แย่งตัวมิดฟิลด์ชาติโคลัมเบียนามว่ามอยเซส ไคเซโด้ ตามจีบกันมา สอง เดือนครับ ตั้งแต่พรีเมียร์ลีกปิดฤดูกาลที่ผ่านมา ไคเซโด้และไบรตันได้มีการพูดคุยกับเชลซีมาโดยตลอด เป็นข่าวไม่เว้นแต่ละวัน ตลอด สอง เดือน โดยแทบจะมีทีมเดียวครับที่สนใจ และไม่มีทีมอื่นมาแย่งในดีลของไคเซโด้เลยครับ แม้ในบางช่วงอาจจะมีเงียบๆไป แต่ทีมหลังบ้านของเชลซีพยายามติดต่อเจรจาตกลงค่าตัวกับไบร์ตันมาโดยตลอด จนวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม ดีลของไคเซโด้ก็ได้สั่นสะเทือนทั่วเกาะอังกฤษอีกครั้ง เพราะคราวนี้ลิเวอร์พูลที่เพิ่งปล่อยฟาบินโญและกัปตันเฮนโดไปหมาดๆตำแหน่งกองกลางตัวรับยังหาใครมาทดแทนไม่ได้ ก็ได้กระโดดเข้ามาร่วมแย่งชิงไคเซโด้โดยการเสนอราคาโคตรช็อกมิ้นที่ราคา หนึ่งร้อยสิบ ล้านปอนด์ครับ ฟังไม่ผิดครับ หนึ่งร้อยสิบ ล้านปอนด์ทำให้ทีมงานเชลซีถึงกับถอยรูดออกมาเลยทีเดียว ข่าวประโคมคึกคักว่าไคเซโด้จะไปลิเวอร์พูลแน่นอน แม้มีสำนักข่าวบางสำนักที่บอกว่าดีลนี้ยังไม่จบ แต่ดูเหมือนว่าแฟนๆเชลซีจะถอดใจไปแล้ว เมื่อลิเวอร์พูลทุ่มเงินขนาดนั้นคงไม่พลาดกับไคเซโด้แน่นอน แต่แล้วดีลนี้ก็เกิดอนาตปัดแห่อนาตปัดแห่ตลปัดครับ โดยไคเซโด้ให้สัมภาษณ์กับสื่อว่าเขาตกลงรายละเอียดส่วนตัวกับเชลซีไปนานแล้ว และอยากย้ายไปที่เชลซีเท่านั้น แค่เชลซีเท่านั้นครับ แต่งานนี้ยังไม่ง่ายครับ เพราะเชลซีที่ทุ่มไปถึงสองตลาดมาแล้วก่อนหน้านี้คิดหนักว่าจะทำยังไงกับดีลนี้ เพื่อที่จะไม่ให้โดนบทลงโทษจาก เอฟ เอฟ พี บทสรุปของไคเซโด้จะไปอยู่ทีมไหน อีกไม่กี่วันครับ เราคงได้รู้กัน เขาจะย้ายหรือไม่ย้าย เราก็คงได้รู้กัน สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้บอลกระฉอกด้วยครับ และเราจะเฝ้าดูดีลนี้ไม่ห่างครับ ว่าจะเป็นสถิติค่าตัวที่แพงที่สุดระดับพรีเมียร์ลีกอังกฤษหรือเปล่า กับมอยเซส ไคเซโด้ ย้ายจากไบรตันไปสู่เชลซี หรือลิเวอร์พูล